เฮ้ย พี่คะมาสมัครนางนพมาศอะค่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยชุดสวยมีหลายสีมากเลยอะแก
ใช่
เอาสีไหนดีเฮ้ยเอาสีม่วงดีกว่า
ฉันจองไว้ก่อนนะ
อ้าวเฮ้ย
ฉันเอาสีเหลืองก็ได้
นี่ ฉันเอาใหญ่
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
พี่นายรีบไปเร็วโอเคเร็ว เฮ้ยบัวเร็วเดี๋ยวกองประกวดก็เต็มบอกแม่
โอเคไปไปรีบไปประกวด
รีบไปไหนอะสองคนนั้น
เห็นว่าจะไปประกวดอะไรสักอย่าง หรือว่าเขาจะไปประกวดนางนพมาศผมเห็นป้ายตรงนู้นนะครับเขาเขียนว่าใครประกวดชนะครับจะได้รับเงิน1 ล้านบาทเลยครับ
บ้า
งั้นฉันต้องไปประกวด
ผมประกวดด้วยครับ
ไปครับไป
ไปค่ะไป
โอ้ งานใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่ นู่นไงจุดลงทะเบียนอะ
ไปไปกัน
ลงทะเบียนตรงนี้จ้า ใครสนใจประกวดเชิญเข้ามาเลยนะ
หนูค่ะหนูด้วยค่ะ
เฮ้ย พี่คะมาสมัครนางนพมาศอะค่ะ
ใช่ค่ะ
อายุถึงแล้วยัง
ถึงแล้ว
พี่นาพวกเรามีคู่แข่งแล้วนะ
จริงด้วย
ลึกแต่แตน
นี่พวกเราอย่าแผ่วนะถ้าพวกเราแผ่วอะเงิน1 ล้านบาทไม่ได้พวกเราแน่
แน่นอนเงิน1 ล้านบาทเลยเชียว ไปพวกเราไปส่งใบสมัครกันดีกว่า
ไปกันเลย นี่ค่ะ
ยังไงพวกเราต้องชนะให้ได้เงิน1 ล้านบาทให้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องเป็นของพวกเรามากกว่าเนาะ
ใช่
ไปบัวเรากลับไปแต่งตัวกันดีกว่า
ไปค่ะพี่นา
ไปส่งใบสมัครดีกว่าเนาะ
ไป อุ้ย โอ้
โหทันเวลาพอดีเลยหนู
ค่ะ
เฉียดฉิวไปนิดเดียวนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เดินดีๆเป็นไหมเนี่ย
ไป เดินดีๆสิเราต้องสวยไว้ก่อน
พี่นาเราจะต้องออกชุดที่แบบสวยที่สุดสวยมากกว่าพวกมันเลยนะ
ใช่เดี๋ยวเราไปเลือกกันเลย
โอ้ยเอาตันเดี๋ยวเราไปเลือกชุดสวยๆดีกว่าเนาะ
โอเคให้สวยที่สุด
แสงกูหรอไปกันเลย
เร็วแกมาเร็ว
มา
เฮ้ยชุดสวยมีหลายสีมากเลยอะแก
ใช่
เอาสีไหนดี
เอาสีเหลืองมา
ก็สวยอยู่นะ
สวยมากค่ะ
เฮ้ยเอาสีม่วงดีกว่า
ฉันจองไว้ก่อนนะ
อ้าวเฮ้ย
ฉันเอาสีเหลืองก็ได้
นี่ ฉันเอาใหญ่
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ฉันเอาสีเขียวก็ได้ ดูเป็นธรรมชาติดีเนาะ
งั้นฉันเอาสีชมพูก็ได้ ไม่มีเลือกแล้ว
มาดูสิ
อุ้ยสวยแล้วแก
แกก็สวยเหมือนกันนะ
อุ้ยว่าเปล่า
สิวเปล่าไม่ใช่แพ้
1 ล้านบาทต้องไปกับพวกเรา
โอเคมาเลิศ
แน่ใจเหรอว่าจะชนะ
เดี๋ยวคอยดู
แต่งหน้าดีกว่า
ไป
สวยเลยพวกเราต้องชนะแน่เลย
ใช่ จัดเต็มเลยเนี่ย
ชนะแน่นอน1 ล้านบาทก็เป็นของพวกเรา
ใช่
คิดว่าเต็มแล้วเหรอ
ใช่แค่ขนตาพวกฉันก็กินขาดไอ้เหี้ย
แม่มันจังหอมฉุย
ไปเราไปเตรียมตัวขึ้นเวทีกันเถอะ
ไป
มันจัดเต็มมากเลยอ่ะ นั่นใครอ่ะ
นั่นน่ะดิ
สวยมากเลย ตอนลงทะเบียนไม่เห็นมีเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิมาได้ไงเนี่ย
เส้นปะ
เด็กเส้นเหรอ
เออ
ไม่แน่นะ แต่มีบอกเราไปรีบไปเถอะเดี๋ยวสาย
เฮ้ยนี่เธอเป็นใครอ่ะ
เธอมาประกวดด้วยเหรอ
ใช่
แหมเด็กเส้นอีกแล้ว
เออ
พร้อมแล้วครับผู้ประกวดทุกท่านหากพร้อมแล้วขึ้นเวทีได้เลย ท่านผู้ชมและนี่คือเหล่าสาวงามนางนพมาศในค่ำคืนนี้
ว้าว
ปรบมือได้เลย และลำดับต่อไปขอเชิญท่านอภิวัฒน์สมบัติเปิดงานในค่ำคืนนี้เลยครับ
ก็ขอบคุณนะครับทุกฝ่ายที่ให้การสนับสนุนและร่วมมือร่วมกันจัดงานนี้ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งกับผมนายอภิวัฒน์สมบัติรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมขอกล่าวเปิดงานณบัดนี้
และนี่คือกรรมการของเราในค่ำคืนนี้ ท่านแรกคือหนูน้อยนางนพมาศในปี 2563 และท่านที่สองท่านอภิวัฒน์สมบัติรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม โอเคครับลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำตัวของเหล่านางนพมาศในค่ำคืนนี้นะครับ หมายเลขหนึ่ง
อ้าวเฮ้ย
ดีมากดีมากเลย ดีมากเลยแก
สวัสดีค่ะ นางสาวรุชรามรณชีวี ร้านกระปีตราไก่ คำแรกประทับใจ คำถัดไปประทับส้วม ส่งเข้าประกวดขอบคุณค่ะ
ขอเชิญนางนพมาศคนถัดไป หมายเลข2
มึงดูสิ ดีมากดีมาก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว นารินีศรีสุขใจ ร้านเจนีหอยทอด ยืนหนึ่งเรื่องความกรอบ เคี้ยวจนหอบก็ยังไม่แตก ส่งเข้าประกวดค่ะ
หมายเลขต่อไป หมายเลข 3
เลิศมาก เพื่อนฉัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิรัตน์สวัสดีศรีสุนทร จากร้านบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเจ๊ไฝ อร่อยถูกใจแต่ได้ถูกตัด ส่งเข้าประกวดค่ะ
มาจะถึงคิวแล้วอยากเยี่ยวเนี่ย
เท่าไหร่น่ะ จะใกล้ถึงแล้ว
หมายเลขต่อไปขอเชิญ
เพื่อนแกทำอะไรอ่ะ
ก็ฉัน
เฮ้ยยังไม่ถึงคิว
หมายเลขต่อไป หมายเลข 4
อู้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรีพรติขจรเกียรติ ความสะอาดให้ 6 ความสกปรกเต็ม 10 ส่งเข้าประกวดค่ะ
คนต่อไป หมายเลข 5
เลิศมาเลยค่ะมาเลยมาเลย เป็นอะไรไหมลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็วเราต้องสวยไว้เราต้องสวยไว้เร็วๆเราต้องสวยไว้
ดิฉันนางสาวสลันรัตน์คุณสมบัติไม่เพียบพร้อมโกชัยลูกชิ้นทอด
เฮ้ย
โกชัยลูกชิ้นนึ่ง
เฮ้ย
โกชัยลูกชิ้นอบ
เฮ้ย
โกชัยลูกชิ้นนึ่ง
เฮ้ยถูกแล้ว
โกชัยลูกชิ้นนึ่ง โกชัยลูกชิ้นนึ่งแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ โกชัยลูกชิ้นนึ่ง รสชาติไม่ต้องพูดถึงรสปอเต็กตึงมารอแล้วค่ะ
ปังมากปังมาก
และลำดับต่อไปจะเป็นรอบความสามารถพิเศษของเหล่านางนพมาศขอเชิญเหล่านางนพมาศไปเตรียมตัวได้เลยนะครับ
ไปเตรียมตัวแสดงความสามารถดีกว่าเนาะไปเรา
ไป
โชคดีแล้วกันเนาะ
ไม่เป็นไรความสามารถเราก็มี
อะไรเนี่ยนางนี่
มองมา
โอ๊ย มีแต่คนขัดหูขัดตา
แก ฉันคิดแผนออกแล้ว
แผนอะไรแก
พวกเราจะต้อง ตัดคู่แข่ง